สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเฮามาฮอดมาถึง กัน เมิดไปพี่น้อง มาฮอดแล้วก็อยู่ตามฮ่มตามเงา อีหนึ่งมาเอาของตาบ่มืดเปิดผิดทาง <laughs> บอกแล้วว่ามื่นตามื่นตา มาฮอดกันหลายแล้วพี่น้องทีมงาน อาจจะเหลือแต่ทีมเวที เวทีมาฮอด คันหนึ่งพี่น้อง ทีมเวทีมาถึงแล้วหนึ่งคัน วัดเพิ่นกว้างขวางดีคักพี่น้องเอ้ย รถบัสมันก็มาฮอด เหลืออีกคันหนึ่ง ฮอดสามคัน เพิ่งมาฮอดว่างหั้นสองคันพี่น้อง แม่รุ่งไปนอนไสแม่รุ่ง ในศาลาบ่
ว่าเอเละ
ไปมาแล้วบ่เฒ่า
ไปมาแล้ว ว่าเพิ่นก็เว้าง่ายอยู่ แต่ว่าที่แรกก็ส่ง นั่นอยู่ส่งเว้าบ่เข้าใจกันอยู่
เอา วางซั่น
ผู้มาประสานก็ประสานบ่จบบ่ครบเนาะ ผู้มาประสานว่าอั่น ว่าสิเอารถมาพักซื่อๆแล้วว่ามันว่ามันเอาของไปลงเราก็ แล่นมาจอดจังซี่แหม
มาจอดพัก
เราบ่คิดว่าคนสิมาพัก
บ่ได้มาภาวาพักแรมว่าติ
เออมาพักแรมแล้วว่าคนมาเท่าใดประมาณ ร้อยสองร้อยสามร้อยพุ่นแล้วเราว่ามีนั่น ซึ่งอาคารหลังนี้ปกติแล้วก็จะพักไม่ได้นะ เพราะมันเป็นเป็นโบสถ์ที่ว่าท่านแล้ว
อืมเพิ่นบ่ให้พักเดะคันบ่ทันแล้วเนาะ
แม่น โบสถ์ที่ว่าท่านแล้ว อันนี้ไม่เลยได้เจิมเลยได้นี่ มีลิฟต์มีหยังพร้อมเลยนี่ ข้างล่างนี้เป็นอันนี้ยังก่อเป็นเอ่อ เป็นสีติเป็นสีกับอัน กับอันนี้ยังก่อ กับกับอันวอลเปเปอร์ติ แต่ข้างบนจะเป็นไม้สักที่ตรงโบสถ์ ประมาณเท่าใดหกสิบกว่าล้าน เจ็ดสิบล้าน ก็เหลือจิบจิบอยู่นี่บ่ทันหลายดอกว่าอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านยังสิแล้ว
น้ำที่เป็นอันกลางหลุมม่านดีค่ะ
ยังว่า ฮะ ที่ไส กำเลยติ
ประมาณโลหนึ่ง เฮาย่างฮอดบ่โลหนึ่ง <laughs> ย่างฮอดบ่โลหนึ่ง
ยังน้ำทางไปนี่ติ
อันนั้นอาหารตามสั่งเลยเนาะ
หาเจ เจก่อนย่างฮอดบ่โลหนึ่ง
กินมาแล้วแซ่บ
ตะกี้ก็สี่ห้าโลก็ย่างไปกลับอยู่แหละ
<laughs>
อืม เลี้ยงเอาตัวเมียนเอาตัวเมียนขี่เมียนเหนียวเอาตัว
ไปเยี่ยวมานะ
ครับ เออแกโทรอีกเครื่องหนึ่งมั้ง เออเข้าอีกเครื่องหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเบอร์โทรแกอยู่ จ้าจ้า
ศูนย์อยู่
จ้าจ้าจ้า ครับครับ
เรามาโทรมาเฮียงนี่ล่ะ
เดี๋ยวว่ารับสาย
บ่รับ
คิดมายี่ตินบ่
แม่น
โอ้รถรถมันติดแล้วหอดพระรามสองแล้ว
คือประมาณพระรามสี่
บ่มีชื่อเนาะเขาก็บ่รับ
ก็ขึ้นทางด่วนมาบ่
มาเส้นเดียวกันกับเฮาเหรอ ติดอยู่หันเกือบชั่วโมง
ไปตลาดบุรี ไปไปซื้อเสื้อไม้ดอกขาย
อืม สงกรานต์แล้วเนาะ
แม่ไปไหม
<laughs> ตาเป็นอะไรครู
มันแพ้ มันเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแต่มันเป็นร้อนไงมันก็เลยแพ้
ครูไปแอบดูใครหรือเปล่า
ฮะ แอบดูใครนะ
<laughs> ไปแอบดูใครหรือเปล่า
ก็ดูสภาพที่ในวงมีใครให้ดูบ้างอ่ะ มีใครไม่น่าดูสักคน
<laughs> นั่นไงกำลังเดินมา
ไปเกียบเดี๋ยว
<laughs> อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องแอบเลยดูเลยตินี่
ต้องแอบแบบเบิ้งเลย
<laughs> เออ
ที่ว่าเขาห้องเขาห้องปุ๊บตบหูปิดเบิ้งเลยบาดเนี่ย
เออ ไคอยู่ร่มต้นไม้ต้นไหลเพิ่นโอ๊ย
ซ่อนเนาะ ต้นนี้มันมีประโยชน์ตอน
แต่ต้นใหญ่ใหญ่ร่มว่าซั้น
ร่มมันนี่ล่ะ แต่ว่ารากนี่อันตรายแรง
รากใหญ่
อย่าไปปลูกใกล้บ้านใกล้ตึก
รถเครื่องปั่นกำลังเข้ามา
ไปไปทุยเราบ่รับสายผมเก้าหกหกบอกแล้วรับนะ เออมันคนละเบอร์มันคนละเบอร์ครับอีกเบอร์หนึ่งมันอยู่เครื่องแม่บ้านผม ครับ
เครื่องปั่นมาแล้ว
จากกรุงเทพฝั่งหนึ่งมาอีกกรุงเทพฝั่งหนึ่ง
อืม ผมมาติดอยู่เนี่ยผมมาติดอยู่อั่นแจ้งวัฒนะนี่แหละ
เออ นั่นแหละผมก็ย้านแนว รถทัวร์ว่าขนส่งเด้ออยู่ อั่น
อยู่รามอินทราครับหม่องเขาเลี้ยวอั่นไป
เออ
พายุมาทางไหนอ่ะ
ล้ำมัน ตลาดนวมินทร์นะ
พายุมาทางไหน
ก็มาวัดลาดประดู่เนี่ยก็ทางเข้ามาเนี่ย
ไม่ไม่มาจากสระแก้ววิ่งเส้นไหนมา
สุรินทวงศ์เลยสามศูนย์สี่สุดเฉียดปัดเลย คำคำมาแจ้งวัฒนะมาพี่ตาม
โผล่นี่ไหมสมดำไหมพระรามสองได้ไปไหม
ฮะ ไม่ได้ไป
รถหนูไปไม่รู้ไปทำไม ด่าอยู่
<laughs>
เออไปหอดหยังแสมดำพุ่น
ไปห้อจากสมดำรถ
จ้า
เออปากไก่หนึ่งอ้อม
ติดกระดอก
จ้า
มาพุ่น
อ้อมไปไกล
เออ
หนีหนีนะหนีขนส่ง
ได้ลูกได้
เพราะว่าขนส่งอยู่หั้น เออ ขนส่ง
เบอร์นี้เลยลูกพร้อมเพย์เบอร์นี้เลย จ้าจ้า
ศาลาเป็นตาเย็นดีเนาะ
พญาราชว่าสุวรรณวงศ์ สุวินทวงศ์อย่าไปเด้อ ควันดำ ควันดำ
นี่ร้านเดียว
ด้านเดียว
จ้า
เขาตรวจบ่ล่ะด้านเดียว
เรียบร้อยดีลูกเรียบร้อยดีเข้าประสานหอพักประสานอะไรเสร็จแล้วแต่ว่าพอดีไปหาหลวงพ่อที่แรกว่าคนที่มาประสานบอกว่าแค่เอารถมาฝากว่างั้น ก็เลยได้คุยกันใหม่อีกทีนึง เออมันต้องได้พักได้อะไรแกก็บอกแกก็สีหน้าแกก็เปลี่ยนไปอยู่นะแต่ว่าแกก็พูดดีอยู่ เออก็เลยก็เลยมาตรวจเปิดไอ้โบสถ์หลังใหม่ให้ที่มันกว้างอยู่ที่จอดรถน่ะ ไม่ไม่ไม่แกไม่ได้ว่าอะไรก็ค่าบำรุงอะไรแกก็ไม่ได้ว่าเอานะลูก แกก็ไม่ได้ว่าเอาก็เลยถามถามถามกุ้งมันบอกว่าให้ประมาณสัก สามพันห้าสี่พันประมาณนี้แหละแล้วแต่เราจะให้แต่ละวัดว่างั้น เออก็เลยประสานมาก็อุ้มจะฝากมาเท่าไหร่ก็ฝากมานะลูก ท่านก็ไม่ได้ว่าเอานะ เออท่านก็ว่าแล้วแต่ไม่เคยไม่เคยสักทีแกบอก เออ จ้าเบอร์นี้นะลูก จ้าจ้า
ห้องน้ำอยู่ไสครับ
อยู่ทาง
ห้องน้ำอยู่ด้านข้างนะอ้อมไปไล่อยู่ข้างบันได
นั่น ย่างไปหั้นล่ะเปา เออ เอามียายไลไปไสอะเฒ่าไลเลาอยู่นี่บ่ในศาลาเอายายไลอยู่ไสเฮ้ย
หืม
ยายไลเลาอยู่ไสอะ
แล้วในรถเราเดี๋ยวเรานอนที่นั่นบ่แม่นบ่
บ่นะเลานอนเลาก็ต้องเปิด อั่น ดากบ่เปิดท้ายรถบ่เลาไปไสบุ
ไอ้คนเป็นที่มันก็
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดี พี่น้อง
กำลังพิมพ์